ทักษิณเขาก็เป็นคนเฉลียวฉลาดนะครับเขาก็คงรู้รู้รู้เหนือรู้ใต้รู้ตะวันออกตะวันตกนะครับปรากฏการณ์และเหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับมีหรือเขาได้อ่านบัตรไม่ขาดว่าบัดนี้ผู้กำกับเนี่ยไม่ต้องการให้เขาแสดงแล้วนะครับไม่มีบทให้เล่นแล้วเนี่ยก็เลยต้องปรับไปดีกว่าก็เลยเป็นเหตุให้เดินทางไปดูไบเนี่ยนะครับเป็นไปตามกระบวนการทั้งหลายที่มีการตกลงหารือกันตั้งแต่ในคืนวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับก็ไม่เห็นนะครับว่าวันที่ยี่สิบเก้าปุ๊บเนี่ยมีการเคลื่อนตัวไปก็นั่นเป็นไปตามกระบวนการเคลื่อนตัวที่มีการคุยกันในวันที่ยี่สิบแปดทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ครับ ทักษิณไปดูไบแล้วมันส่งสัญญาณอะไรได้บ้างครับในขณะที่เลือกในสภาก็เสียหนูเราก็ค่อนข้างจะแบเบอร์แล้วครับ
ผมว่าคุณทักษิณเขาก็เป็นคนเฉลียวฉลาดนะครับ
ครับ
เขาก็คงรู้รู้รู้เหนือรู้ใต้รู้ตะวันออกตะวันตกนะครับ
ครับ
ปรากฏการณ์และเหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับ มาวันที่ยี่สิบเก้ามาถึงวันที่สี่เนี่ยมีหรือเขาได้อ่านบัตรไม่ขาดว่าบัดนี้ผู้กำกับเนี่ย ไม่ต้องการให้เขาแสดงแล้วนะครับไม่มีบทให้เล่นแล้วเนี่ยเพราะเมื่อเมื่อมีบทให้เล่นแล้วจะอยู่จะแสดงรอแสดงอะไรอีกครับ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องปรับไปดีกว่าก็เลยเป็นเหตุให้เดินทางไปดูไบเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างนั้นนะครับ
แล้ว นายกที่ขึ้นมาใหม่ค่อนข้างจะแบเบอร์แล้วนะครับเป็นคุณอนุทินแน่
ครับ
จะจะบริหารงานสื่อครับ
ครับตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วครับเพราะว่าเป็นไปตามกระบวนการทั้งหลายที่มีการตกลงหารือกันตั้งแต่ในคืนวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ
ครับ
ก็ไม่เห็นนะครับว่าวันที่ยี่สิบเก้าปุ๊บเนี่ยมีการเคลื่อนตัวไปก็นั่นเป็นไปตามกระบวนการเคลื่อนตัวที่มีการคุยกันในวันที่ยี่สิบแปดทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
จึงสามารถรวบรวมได้แต่ว่าก็จะกลายเป็นรัฐบาลในไม่กี่ชุดของประเทศไทยนะครับที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืม
พรรคประชาชนเนี่ยที่ตกลงโหวตให้ให้คุณอนุทินเป็นนายกนะครับมีเสียงอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเสียง ในขณะที่รัฐบาลเองมีเนื้อในอยู่ประมาณเสียงก็ร้อยประมาณสี่สิบเสียงนะครับ
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย การประชุมสภาทุกนัดนะครับพรรคประชาชนมีหน้าที่นะครับที่ต้องเกณฑ์สสเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งร้อยคนไปช่วยนั่งให้ครบเป็นองค์ประชุม
อ่า
ถ้าไม่ไปเมื่อไหร่องค์ประชุมล่มทันทีนะครับ
อ๋อ
การดำเนินการของสภาก็จะไปไม่ได้หรือถ้ามีการโหวตกฎหมายนะครับก็ต้องระดมไปให้ครบทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบคน
อืม อืม
มิฉะนั้นดีไม่ดีแพ้ฝ่ายค้านนะครับ
เออ
เนี่ยก็เป็นเวรกรรมที่พรรคประชาชนได้สร้างขึ้นในกับบ้านเมืองข้อหนึ่งนะครับ
อืม
ก็คือว่าไปสร้างรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ทำให้การเมืองไม่มีเสถียรภาพก็เนี่ยอย่าว่าแต่นั่นเลยแค่ประชุมเนี่ยครับให้ครบองค์ประชุมเนี่ยพรรคประชาชนต้องมีหน้าที่นะครับต้องอุ้ม นั่นก็คือกลายเป็นจากพรรคที่ จับเอานายกคนใหม่นั่งเรือแล้ว ปล่อยให้ลอยไปกลางทะเลไปเสี่ยงกับฉลามต่างๆเนี่ยนะครับ ต่อไปนี้ยังต้องถือเป็นรัฐบาลเป็นพรรคที่ต้องแบกเสลี่ยงนะครับ เพราะถ้าไม่แบกวันไหนเนี่ยครับเสลี่ยงล้มลงมานะครับ
เออ
เพราะประชุมสภาเนี่ยต้องเกณฑ์สสไปเข้าให้นั่งให้ครบเป็นองค์ประชุม ถ้าจะโหวตก็ต้องเกณฑ์สสไปช่วยโหวตให้ชนะเพราะมันไม่ใช่แค่โหวตให้เป็นนายกอย่างเดียวนะครับ
อืม ใช่ครับ อืมฮะ
มันยังมีภาระต่อไปนะครับ และภาระเนี่ยมันหลีกหนีไปจากพรรคประชาชนไม่ได้
อืม
เพราะถ้าคุณไม่ไปอุ้มไปแบกเสลี่ยงต่อไปนะครับ รัฐบาลก็ล้มลง แล้วสภาพอย่างเนี้ยถามว่าคนทั้งประเทศเขามองไม่ออกเหรือเขาก็มองออก
อืม ครับ
นานาชาติเขามองไม่ออกหรือเขาก็มองกันออก และสภาพอย่างนี้ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลของเราจะเป็นอย่างไร ประเทศชาติของเราจะได้รับผลกระทบอย่างไรเนี่ย คิดกันหรือยัง
อืม